กลิ่นหอมมาก อันนี้เราใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตำ เมลอนอ่อนกันนะคะ เมลอนอ่อนที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นเมลอน สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ พันธุ์อาซาฮีเนาะ เนื้อแบบว่าแน่นนะคะ จะกึ่งกึ่งแตงนะคะ แล้วก็กึ่งกึ่งมะละกอได้เลยนะ โอ้ยใส่นี่กันอ้าวปลาร้านะคะ พี่ไม้ แค่นี้นะคะ ก็ยั่วน้ำลายกันสุดๆนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงเอามะนาวอยู่นี่จ้า
เจ๊มะนาวเหรอ
อันนี้สูตรของพี่นกนะคะ พี่นกนี่มือทำกับข้าวประจำสวนกันเลยค่ะ ไปไหนนะคะ ต้องเรียกพี่นกนะ อะไรก็แซ่บนะคะ เดี๋ยวเรามารอชิม ส้มตำ เมลอนอ่อนกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนี่ใส่ผงนัวเล็กน้อยนะคะ พี่แดงนะคะ ก็จัดเตรียมนะ ขนมจีน แคบหมูนะคะ นี่มีมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ ชะอมนะคะ กลิ่นน้ำมะนาวนะคะ โอ้หิวแล้ว ตอนนี้หนุ่มๆก็กำลังทำสวนอยู่นะ สาวๆเราก็เตรียม ตำส้มตำรอนะคะ ลูกทุ่งนะคะ ลูกทุ่งนะคะอันนี้ ดูครกนะคะ ตั้งแต่สมัย พระเจ้า นานมากนะครกพี่นกนี่ครกเขาเรียกว่า ตำแค่นี้เองนะ แค่นี้ใช่ไหมพี่นก
แค่นี้
แค่นี้เอง วิธีนะคะ ต้องชิมก่อน
โอ้ อร่อย
อร่อย
แต่ว่ามันออกติดให้มันเปรี้ยวนิด
ให้มันเปรี้ยวนิดนะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน อันนี้น้องเมลอนเรานะคะ รอบนี้นะคะ เราก็ยังมี เบบี้เมลอนอยู่นะ แล้วก็มีเมลอนขนาด1กิโลนะคะ ให้เพื่อนๆนะ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ถึงเวลา ปึ๊บ กลิ่นยั่วมาก เป็นไงพี่นก คิดว่า เห็นเมลอนอ่อนเนื้อเป็นไงคะ
มันเนื้อมันก็
หวานด้วยเนาะ
อืม มันเหมือนแตงไทยเนาะ
อ๋อ แตงไทยอ่อนก็จะเป็นแบบนี้เหรอพี่นก
แตงไทยอ่อนมันจะเป็นนี่แหละขาวๆนี่แหละแต่ว่ามันก็คือกันนี่แหละ
เดี๋ยวเรามาลองกินดู
เอาละลุยละ
โอ้โหสีมาแล้วครับท่าน อ๋อต้องลงแรงนิดหนึ่งนะคะจะได้นัวๆ กลิ่นหอมมาก น้ำลายเริ่มแตกฟอง ชิม
ลองชิมก่อน
เป็นไงบ้างขาดอะไรไหม
เฮ้ย
ได้เลย
อร่อย
ได้เลยเราก็
แต่ว่าจะเปรี้ยวนิดนึง
ใส่จานอ๋อเปรี้ยวเกินไปนิดนึง
ใส่ปลาที่ข้างหน้า
ใช่ปลาร้าน้อยไปนะจ๊ะ
เปรี้ยวโพด
<laughs> ต้องฉ่ำๆนี่ <laughs>
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนิดนึงเนาะ
น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงเราไม่มีอะไรมากเลยเนาะแค่มี มะนาว น้ำปลาปลาร้า น้ำตาลเอาไว้ตัดรสนิดนึง แล้วก็ผงชูรสเล็กน้อย
โอ้เผ็ดด้วยนะ
โอ้โหก็พี่นกใส่พริกไปแบบว่าเยอะมาก
แล้วมันจะเผ็ดๆมันจะได้ว่า
จะได้ซีซาดนะโหดูสิ
เนาะ อืม
ตักเลย
ลองชิมก่อนที่
เอาชิมอีกที ว่ามันเข้ากันไหมมันเข้า เป็นไงมั่งเหมือนตำส้มตำหรือเหมือนตำแตง
มันโดนตำแตงเนี่ย
เหมือนตำแตงเนาะเพราะมันจะเป็นแตงอ่อนโอเคพี่นก
อร่อยแล้ว เมื่อกี้เปรี้ยวโพด
เทเลย
เออมันนิ่มนุ่มเนาะ
นุ่มนะมันไอแตงอ่อนของเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย
มันนุ่มว่ะ
จะนิ่มจะไม่กรอบเหมือนพันธุ์จันฉายเนาะจะนุ่มเนาะ
อร่อยว่ะ เออมันนุ่มอร่อยด้วยดิ
จะนุ่มเหมือนแตงเลยอ่ะเหมือนแตงร้านอ่ะ แต่ว่าไส้มันแน่น เนี่ยมาตำอันนี้มัน
มันไม่เหมือนแตงไทยเนาะมันไม่เหมือนแตงกัวแตงกัวมันจะกระซักดิ
จะไม่เป็น ใช่ไหม น
นี่
ี่
เอาละ
เอาละโอ้ยเอามาปรับ นี่แหละ
เห็นไม่กินก็อดไม่ได้แล้วเนาะ
<laughs> อ้าวกิน ถ้ากล้องอันนี้นะคะมี
พกมัด
ไม่เป็นไรค่ะมีเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้กลิ่นออกมาได้นะเพื่อนๆก็จะได้กลิ่นหอมนะคะของ ปลาร้าที่แบบว่ากลิ่นหอมอ่ะ แล้วก็กลิ่นเมลอนอ่อนนะเหมือนแตงอ่ะเหมือนแตงเนาะแต่ว่าเขามีความแน่นเห็นไหมน้ำจะไม่แบบออกมาเยอะเหมือนเวลาเราใช้แตงร้านทำเนาะ ไหนเดี๋ยวเราจะลองชิม
เจ๊ ชิมสิ
เราขอช้อนหน่อยค่ะ เราจะลองชิมนะคะยั่วๆเพื่อนๆมั่งว่าเป็นยังไงพี่นกรบกวนเอาขนมจีนวางข้างๆให้นิดนึง นี่ขนมจีนอยู่นี่เดี๋ยวเราจะวางจัดจาน
มีดเหรอไหนไหน ไว้นี่เหรอวะ
ใช่ มีดวางนั้นเลยได้ค่ะ
ขอวางได้ไหมนี่
<laughs> เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ
ปึ๊บ ของแท้ อร่อยไหม เปรี้ยวขูดมันยังไง
ไม่อร่อย
นี่
พี่นกสุดยอดพอดีเลยค่ะ
รส นี่ ไปตรงไหนก็มีตัวแบบพอดี
พอดีเลยค่ะพอดีมาก เข้ากันรสชาติดีสุดๆนะคะ
ต้องใส่ขนมจีนนี่อร่อย
เดี๋ยวเราจะกินกับขนมจีนเดี๋ยว
ใส่อันนี้นะเจ๊
พี่นกจะเอาขนมจีนเรามีขนมจีน ดีงามมาก
รสสบายเนาะ
รสชาติดีสุดๆ
ใส่มากเนาะเอากินมืดเอาไว้แบ่งสักครึ่งก่อน
เอา ว้าวเดี๋ยวเรามากินกับขนมจีนนะคะ เป็นเมนูนะคะที่อยู่กับบ้านนะคะเรามีของอะไรในสวนเราก็ทำทานกันนะคะ ไปแล้วค่ะ